ชีผมเมื่อนี่งบการเงินสมัยก่อนเลยนะ นี่อะไรพระแก้วสองอะไรวะ อ่านไม่ออกเลยลายมือตัวเอง ปิดตานะปิดตาธนาคาร หลวงปู่โตนี่องค์ห้าร้อยนะ หลวงพ่อกันผมไม่แน่ใจว่ากันรุ่นไหนนะนี่ปิดตาปนี้ยันตีพันสี่ ขายสองพันสองเนี่ยเพื่อนๆดูดิกำไรแปดร้อย โอ้โห ซิลดีสี่เหลี่ยม อะไรซื้อหนึ่งร้อยขายพันสามเนี่ยโอ้โหกูกำไรพันสองเลยวะอันนี้อันนี้เขาน่าจะเป็นรุ่นแช่น้ำมนต์ นะครับโอ้โหนี่กูกำไรเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย นี่ดูชีวิต พี่พศอะไรเนี่ยเมื่อกี้กูบอกไปดูตรงไหนวะ บัญชีนี้ ดูผมเขียนบัญชีไว้ตั้งแต่สมัยก่อนนะ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นปีพศนะ มีเขียนพศไหมเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย นี่ไงปากน้ำรุ่นหนึ่ง เช่าหมื่นเจ็ดห้าขายสองหมื่น เสด็จกลับสองสองอันสามหมื่นสามขาย อะไรบวกแปดพันทุนสามหมื่นสี่หมื่นหนึ่งขายห้าหมื่นหกกำไรหมื่นสี่สองโอ้โหนี่ดูชีวิตบอยท่าพระจันทร์ นี่ของจริงนะเนี่ย ปีสี่สอง ปีสี่สองนะเพื่อนๆอันนี้ก็ต้องเป็นปีสี่สี่สองเหมือนกันแหละหรือสี่หนึ่งไม่แน่ใจนะครับดูดิ โอ้โหบัญชีผมนี่ สี่สองให้เกินแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหเพื่อนๆดู หลวงพ่อแดงนี่น่าจะเป็นโอ้โหรุ่นไหนวะเนี่ยน่าจะเป็นตาไก่นะ ซื้อพันห้าซื้อพันสามขายพันห้า หลวงพ่อชมว่าท่าไซซื้อพันหนึ่งขายไม่ออกนะไอ้ที่ยังไม่ติ๊กนี่คือขายไม่ออกนะฮะเนี่ยขายไม่ออกนะ <laughs> แต่ดูนะผลประกอบการในปีสี่สองนะเพื่อนๆดูนะ นี่คือปีเมื่อกี้เห็นปีสี่สองอ่ะปีสี่สองสิงหาอันนี้คือสิงหาสิงหาใช่ไหม สิงหากันยา ตุลา โหเพื่อนๆดูนะผมทำละเอียดแค่ไหน หกร้อยบวกสามร้อยบวกสองพันสามบวกสามร้อยบวกสี่ร้อยบวกสองร้อย กำไรสี่พันหนึ่ง นะครับ ตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่หกตุลากำไรสองหมื่นหนึ่ง โอ้โหนี่ปีสี่สองนะ ยี่สิบหกปีที่แล้วนะเพื่อนๆคิดดูนะ วนมาถึงตรงเนี้ยวันที่สิบหกนะครับ สิบหกนะกลางเดือนผมกำไรเจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยโอ้โห ปีสี่สองผู้อายุเท่าไหร่ สิบเก้าเรียนปวสปวสรอบค่ำแล้วผมเรียนรอบค่ำแล้ว พอผมเรียนรอบค่ำแล้วผมหาตังค์เก่งขึ้นเมื่อก่อนผมเรียนรอบเช้า นี่โหนี่เปิดมาเป็นกำไรแปด ดูดิเดือนหนึ่งคือผมเป็นคนขยันไง นี่กำไรแสนกว่าเลยนะ ดูดิ เอ้กูก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยแค่นี้อยากโม้แค่นี้ ปีสี่สองนะยี่สิบหกปีแล้วแต่ยังไม่เกิดมั้ง ผมไม่ต้องเปิดตู้เย็นที่เปิดตู้เย็นทำงานเลย
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรนะตู้เย็นโอเค อ่า
ที่ห้าพันกว่าแล้วก็ตัวมันอยู่แล้ว
อ่าเป็นไง พอเท่าจานนี้ โอเค อ่าบอยท่าพระจันทร์ไม่ได้มาเล่นๆเห็นไหม สิบหกขวบ อ่าสิบเอ็ดตอนนั้นสิบหกขวบเห็นไหม กูยังไลฟ์อยู่แป๊บนึงใครโทรวะ พี่หนุ่มกรรชัยโทรมา อาจริงป่ะ โอเคเดี๋ยวพี่หนุ่มกรรชัยโทรมาแล้ว แล้วมึงบอกว่าไง น่าจะไปเจอที่เดียวกันมั้ง อ้าวสวัสดีครับโอ้โหคุยเรื่องอื่นเลยยาวเลยกู นะครับ โอเคสวัสดีครับ